นี่วันเนาะ
ผมกินไม่ได้นะ ผมกินแล้วผมจะอ้วนนะทุกคน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาแขกบ่อนะ
ลงแขก
ลงแขกนะทุกคน
จับปลา
จับปลานะทุกคนคือแบบ ก็เมื่อปลามัน ไม่โตนะทุกคน มันเป็นบ่อปูนด้วยนะ เราก็เลยจะลงแขก จำได้แล้ว
จำได้แล้ว
ทุกคนนั่นเลยนะ เราก็จะลงแขก ในบ่อนี้นะ มันจะมีปลาหลายยี่ห้อมากเลย
โดยเฉพาะปลาอะไร
ยี่สก ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปลานี นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาปลานี้ออกแล้วก็มาทำเมนูกันนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาออกจากบ่อนี้กันนะทุกคนว่ามันจะมีเยอะหรือว่ามีน้อย เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน
我在你咋话的？
ปลานิลพวกนี้นะทุกคนตัวที่ค่อนข้างที่จะไม่ใหญ่มากนะ ก็ประมาณใหญ่สุดประมาณ1ฝ่ามือนะทุกคน นี่ก็ นี่ก็มีประมาณเท่านี้แล้วก็เท่านี้นะทุกคนโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ปลานิลพวกนี้ชอบออกกำลังกายนะพี่เขาบอกว่า เวลาตอนคืนมันชอบดกครับผม นี่แหละทุกคนคือแบบเราก็ปล่อยไว้ตรงนี้แหละ
แต่คือว่าแต่เราบ่ตัดแต่อ่านวะ
คลิปโล
ที่สองเลยเนี่ย
ปลา ที่เรามีตอนนี้นะมีปลายี่สด แล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะทุกคน ปลาอะไรนะ ปลาตะเพียนขาวนะทุกคน เราจะเอาปลาตะเพียนกับปลายี่สดนะ เอาไปทำแกงส้มใช่ไหมพี่ปลาส้มนะทุกคน
ปลายี่สดไปทำปลาส้ม
ปลายี่สดกับปลาตะเพียนใช่ไหมครับ
ใช่
เราจะเอาไปทำปลาส้มนะแล้วก็ปลานิลเราจะเอาไปทำอะไรครับปลาทอด อ่ะนั่นแหละทุกคนคือแบบนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาปลาจากบ่อนี้ออกไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะทุกคน
หมอบัล
ยาแม่หมู
ปลาส้ม
เป็นกู
ปลาที่เราจะกินวันนี้นะครับ
ไม่รู้หลังปวิ
เลย
นี่
มึงเคยกินปลาส้มพะเยาไหม
ซาลา
มาบอกเรื่องหรอนะล่ะ
ล้อซีโซแหละโบลอยอ้อว่าแบบคือ
บอกเรื่องหรอ
กินดิบๆเลยนะตัว
เอาไว้ขยำเลยเนี่ย
กระดูกกินได้หมดเลยนะกระดูกมันอ่อนหมดเลย
เนี่ย
เอากี่เฮียนี่ เอาซื้อเหลือจอดชอบมา ไอ้ตัวเพียวชอบว่าอะไรพี่เด้ ไอ้กายแบบนุ่มๆนะซุปบุญหรอปะ สาโซลลิ นอบามือนอนเอาละ
แสโส
โอ้มาเลยกันนะ
เออ เดี๋ยวมาเนี่ยมีโลนี่แหละ
อืม มา
ขอเลยมีภาพก็ บอกว่าแต่ตั้มมือคือเอาภาพบัวเนี่ยมาได้อายาว
ตอนนี้เราจะมาปรุงปลาส้มของเรานะปลาส้มที่เราเตรียมมาก็มีปลาตะเพียงแล้วก็ปลา
ยี่สก
ยี่สกนะทุกคนแล้วก็เราจะเตรียมเครื่องปรุงใส่ลงไปเลยนะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกัน ขั้นตอนแรกก็ใส่กระเทียมลงไปนะทุกคนใส่เยอะๆเลยนะทุกคนเพื่อให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ อร่อยนะทุกคน นี่ใส่เยอะๆเลยนะเนี่ย แล้วก็เอามาใส่เกลือ
เกลือ
ใส่เกลือไปนะทุกคน โอ้ พอ เกลือก็กะกับปลาของปลาที่เรามีนะทุกคนอย่ากะเยอะไปแล้วว่าน้อยไปนะทุกคนก็ต้องกะให้มันพอดีกันเลยนะ แล้วก็เรามา คนนะทุกคนคนให้มันเข้ากันเลยนะทุกคน ไม่ช่วยได้ไม่มีเลย
มีข้าว
เราไม่ใส่ผลชิโลกนะทุกคนเพราะว่า ผลชิโลกเราไม่ค่อยกินกันนะตอนนี้เราก็เตรียมข้าวที่เรา หุงไว้นะ ก็มาโปะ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 แล้วก็ คนให้เข้ากันนะทุกคนเราก็ต้องรอไปสักประมาณ5-6-7 วันนะ <laughs> นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราก็มาดูกันอีกทีนะว่าจะทำอะไรต่อ มา
เกิดมาเคยเห็นหรือเปล่า
เชื่อเลย ขันแหละ
ต้องเอาไปทอดด้วยเหรอพี่
ทอดดิทอดชุบแป้งชุบไข่แล้วก็ทอด
จะทอดกรอบๆ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเอาปลาใส่ถุงนะ เราจะเอาไว้หมักนะทุกคนหมัก กี่วันครับ
4-5 วัน
4-5 วันนะทุกคนแล้วก็เราจะมาดูอีกทีนะว่ารูปร่างลักษณะท่าทางมันจะเป็นยังไงแล้วก็เราจะกินได้หรือยังไม่ได้นะทุกคน
ทำครั้งแรกเนี่ยไม่เคยทำเลย
อ้าว ได้แล้วนั่นเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะโอเคทุกคนคือแบบปลานิลตอนนี้เราก็ได้ทอดเสร็จแล้วนะคือแบบตอนนี้เราก็มีหัวปลาที่เรา ได้ ตากออกนะนี่นะนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะทุกคน เราก็จะเอามา ทอดให้กรอบๆแล้วก็ทำเป็นกะเพรานะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่เดี๋ยวลองชิมสักนิดนึง
โอ้คนทอดยังไม่ได้ชิมเลยนะ
ไม่เป็นไร
นะ ทอดก็ทอดไปดิ
ไม่เถียงไม่เถียง
พูดมากกว่าเนาะ ใช่มีหน้าที่ทอดก็ทอดไปดิ
นี่นะทุกคน ผมจะกินทั้งกระดูกมันแบบนี้เลย
กั้ง
ขอทดสอบใหญ่เลย
คนทอดปลาไม่เป็นอ่ะ
แต่ไม่ค่อยอร่อยว่ะ
อร่อย นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกะเพราที่เราจะทำ
อืม
อ่ะโอเคทุกคนคือแบบปลาที่เราได้ทอดแล้วผัดกะเพรามานะหัวปลานี้
โอ้ยเยอะ เกี่ยวกับยอดตลอดว่ะ
เหลือแค่แกงส้มนะทุกคน นี่อันนี้คือกะเพราที่ เขาทอดมานะ ใครทอดครับ นี่เดี๋ยวลองชิมให้ดู
บอลเจ๋เลยอะไรล่ะ อ่ะน้อยใจไปอ่ะ เอ๊ะ
โคตรอร่อย
เออว่าฮับดูคิกูราลี เครียด
เดี๋ยวแต่เหี่ยว ฟอลปือ
ย่าเลยเหรอ
เงาแล้ว
มาคุก็รอคอยมั้ง
แต่ชิโน่
คือ
我这还什么呢？啊，怎么？没多还没来，
มานี่แหละที่ผมดู
来了，那么这样。
อ่ะโอเคทุกคนนอกจากเราก็ได้ ไว้ปลาส้มของเราก็ นานแล้วนะทุกคนคือแบบเดี๋ยวเราก็จะมาทำเมนูกันเลยนะเราก็มีไข่มาด้วยนะทุกคนเราจะจุ่มกับไข่แล้วก็เรามาทอดนะทุกคนเดี๋ยวเรามาติดไฟกันก่อนเลยดีกว่ามา
อืม
นี่เราก็ใส่น้ำมันไปเยอะๆเลย ประมาณนี้นะทุกคน ว่าเราเลย ไงชัวร์เนี่ยนี่ไง อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะทุกคน มาทุกคน นี่เลยนะ ผมกินไม่ได้นะผมกินแล้วผมจะอ้วนนะทุกคน
ได้
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ลำไยกับน้องง้อป่ามากินบ้างนะมาดูกันมาดู
แต่เมียคนเดียวพอครับ
เฮ้ยกินด้วยกัน ต้องรู้ต้องรอ
อ้า
อร่อย
ไม่ช่วยอ่ะอร่อยไหมอ่ะ ขี้แตก เวีย ก็มาละ
คือแบบผม
อะไรวะ
อ่ะนั่นแหละทุกคนคือแบบผมพูดจริงนะคือแบบรสชาติมันออกจะเปรี้ยวๆนะแต่
มันเค็มๆนิดนึง
มันเค็มๆนิดนึงนะแต่ ผมกินแล้วเหมือนผมเลี่ยนนะทุกคนคือแบบผมกินน่าจะไม่ได้นะทุกคนคือแบบ ผมกินไปแล้วเมื่อกี้ ขอโทษที่คนดู
ผมอยากเห็นตากล้องกินครับ
ผม ขอโทษคนดูที่ผมพูดจริงนะเมื่อกี้ผมอ้วกเลยนะ
ผมไม่อ้วกนะ
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเรามากินกันต่อเลยดีกว่ามา เนี่ยแล้ว
โอเค
อ่ะ โอเคทุกคนคือแบบตอนนี้เราก็ได้ กินอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือแบบผมถึงผมอาจจะไม่ได้กินนะคือแบบ ก็นั่นแหละนะทุกคนคือแบบ วันนี้ก็ มาอาบน้ำแม่น้ำมือด้วยนะบรรยากาศก็ได้อยู่นะทุกคน คือแบบ หมดแล้ว หมดแล้ว เดะจ้าไป
เดี๋ยวไหม
อ่ะนั่นแหละทุกคนนั่นแหละทุกคนคือแบบเดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำกันต่อแล้วนะอ่ะคือแบบถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
นั่นแหละนะทุกคน
ติดตามด้วยนะครับ
ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ